สวัสดีค่ะ พบกับทราย Easy Art กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะทรายจะพาเพื่อนๆมาแนะนำอุปกรณ์ตัวใหม่แกะกล่องของทรายนะคะ เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเมื่อวานนี้เลยค่ะ นั่นก็คือ ตาดา เจ้าตัวตัดขนแกะนั่นเอง จะเอามาใช้ทำอะไรนะคะ ก็คือเราอาจจะเอามาใช้ในการตัดเล็มตัวน้องพรมของเรานะคะ เวลายิงชิ้นงานเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ มันก็จะต้องเอามาตัด ขน ซึ่งบางทีทรายเวลาที่ทรายไปตัดตกแต่งเนี่ย เยอะพอๆกับเวลาที่ทรายสร้างชิ้นงานขึ้นมาเลย แล้วทรายรู้สึกว่าเสียเวลาจังเลย นั่นก็เลยทำให้ค่ะเป็นข้อดีของมนุษย์คือเขาจะหาเครื่องทุ่นแรงนะคะ มาช่วยในการลดเวลาลดแรงของเรานะคะ แล้วก็ทรายอยากได้ด้วยเพราะว่าทรายทำโดยการใช้กรรไกรตัดนะคะ และตัวนิ้วของทรายที่เอาไปไว้หนีบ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 กรรไกรอย่างนี้นะคะ นิ้วของทรายมันลอกมันเกิดเป็นเหมือนตุ่มน้ำพองๆหนาๆนะคะ แล้วก็ลอกออกมาเป็นแผ่นๆเจ็บปวดเหมือนกันนะคะทรายก็เลยคิดว่า เอาไหนๆเราก็จะทำตัว tufting gun ไปอีกนานเท่านาน เพราะฉะนั้น อย่าเลิกติดตามกันนะคะ <laughs> ไหนๆเราจะทำไปอีกนานเท่านาน เพราะฉะนั้นเราหาเครื่องทุ่นแรงดีกว่า เดี๋ยววันนี้เนี่ยทรายก็จะมาแนะนำตัวนี้นะคะทรายแอบใช้ไปนิดนึงแล้วแหละทรายรู้สึกว่าทรายชอบมากๆเลยนะคะ ถ้าเผื่อใครสนใจแล้วคิดว่า อยากจะทำไปอีกนานเท่านาน นี่คือการลงทุนนะคะ ถ้าใครชอบก็ลงทุน แบบเดียวกับทรายก็ได้นะคะ เดี๋ยวทรายจะมาแนะนำดูนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะคะ เขาก็จะมีคู่มือมาให้นะคะ ในคู่มืออันนี้ก็จะเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยนะคะ วิธีการใช้ วิธีการดูแลรักษา วิธีการถอดอุปกรณ์มาทำความสะอาดอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ผ่านไป เขาก็จะมีตัวอันนี้มาให้นะคะทรายไม่แน่ใจอาจจะเอามาใช้ใส่น้ำมันเพื่อที่จะมาทำความสะอาดหรือเปล่า แล้วก็มีตัวแปรงนี่นะคะ เอาไว้ปัดทำความสะอาดตรงหัวด้านหน้าตรงนี้นะคะ พร้อมทั้งสปริงน็อตอะไรสักอย่าง ซึ่งเดี๋ยวค่อยไปศึกษาดูเนาะ แล้วก็มีตัวไขควง เสร็จแล้วเรามาดูกันที่ตัวเครื่องนะคะ ตัวเครื่อง น้ำหนักค่อนข้างหนักเลย หนักใช้ได้เลย มันจะมีให้ปรับความเร็วนะคะ ทั้งหมด 6 เบอร์ เบอร์1เนี่ยจะเป็นเบอร์ที่เบาที่สุดนะคะ ส่วนเบอร์6นะก็เป็นเบอร์แรงที่สุดนะคะ ก็เลื่อนหมุนปรับเอา อย่างงานของเราอย่างเงี้ยก็ใช้แค่ประมาณเบอร์1ก็พอ แล้วก็เปิดปิดตรงนี้เปิดปุ๊บมันก็จะสั่นเลยนะคะ เดี๋ยวทรายเปิดให้ดูนะ แอบมีความน่ากลัวนะคะ แต่ว่าถ้าใช้จนชินมันก็อาจจะไม่น่ากลัวนะคะ โอเค เดี๋ยวเราลองไปใช้กับงานดูค่ะ ถ้าใครจำได้ก็จะเห็นทรายวาดรูปในคลิป วาดยังไงโดยไม่มีโปรเจคเตอร์นะคะ นั่นก็คือตัว Baby Yoda ของเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวทรายจะเอามาลอง จะเห็นว่างานก่อนที่เราจะตัดแต่งเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้นะคะ แต่ทรายจะทำการตัดมันด้วยเครื่องเจ้าเครื่องนี้ดู ไหนลองดูซิว่ามันจะ work แค่ไหน ถ้าใครทำงานแบบแน่นๆอย่างทรายก็ถือว่าไม่ได้กินเข้าไปเยอะนะคะ แต่ว่าถ้าใครทำงานแบบค่อนข้างหลวมชิ้นงานไม่ได้แน่นขนาดนี้ทรายอาจจะแอบมีกินงานเข้าไปนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูดฝุ่นลองดูกันนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไง ถือว่าใช้ได้เลยนะคะ ถือว่าใช้ได้เลย เดี๋ยวทรายต้องตัดแต่งเพิ่มอีก แต่ถือว่า ดีเลยแหละในการที่จะล่นระยะเวลาของเรานะคะ ทรายว่ามันโอเคเลยนะ
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับรีวิวน้องตัวตัดขนแกะของเรานะคะทรายรู้สึกว่ามันโอเคเลยนะคะ มันทำให้เราล่นระยะเวลาไปได้เยอะเลย แล้วก็ อาจจะมีปัญหากับการที่มันค่อนข้างจะหนัก แต่ทรายว่าถ้าใช้ไปเรื่อยๆแล้วเนี่ย มันจะชินไปเองนะคะ แล้วมันก็จะไม่กลัวไปเอง เพราะตอนนี้มันยังใหม่สำหรับทรายมาก ทรายอาจจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมมันดูน่ากลัวจังเลย แต่ว่าทรายรู้สึกว่า มันจะ work ในอนาคตแน่นอนค่ะทรายเป็นปลื้มและถูกใจมากเลยนะคะ อันนี้นะคะทรายซื้อจาก Lazada นะคะถนนราคาอยู่ที่ 1,700 กว่าบาทนะคะ รวมส่งตอนนั้นได้ส่งฟรีด้วยนะคะ ก็ ดูแข็งแรงบึกบึนทนทานดูมีคุณภาพนะคะ ถ้าใครสนใจก็ตามไปซื้อกันได้นะคะ เดี๋ยวทรายจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะคะ อันนี้น่าสอยน่าชมสำหรับใครที่จริงจังทางด้านนี้นะคะ ก็เอาตัวนี้มาเป็นเครื่องทุ่นแรงของเราได้เลย โอเคค่ะ วันนี้ทรายขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ